ทุกคนหัวเราะเมื่อฉันบอกว่าจะส่งลูกเรียนวาดรูป วันนี้รูปภาพของลูกฉันขายได้1.2 ล้าน ฉันชื่อลุงประสิทธิ์ อายุ 56 ปี ขับแท็กซี่ในกรุงเทพมา 30 ปีแล้ว รถแท็กซี่คันนี้เป็นสมบัติชิ้นเดียวที่ฉันมี มันพาฉันขับผ่านทุกถนน ทุกซอย ทุกเวลาตั้งแต่เช้าจรดดึก แต่สิ่งที่ทำให้ฉันขับต่อไปได้ทุกวันคือลูกสาวฉันธิดา เด็กคนนี้มีพรสวรรค์พิเศษตั้งแต่อายุ 5 ขวบ เธอวาดรูปได้สวยกว่าเด็กคนอื่นๆ ทุกอย่างที่เธอวาดมันมีชีวิต พอธิดาโตขึ้น เธอบอกว่าอยากเรียนศิลปะ อยากเป็นศิลปิน ฉันดีใจ แต่คนรอบข้างไม่คิดแบบนั้น ญาติญาติบอกว่า บ้าเหรอ ส่งลูกเรียนวาดรูป เรียนจบมาจะทำอะไรกิน ขับแท็กซี่เหมือนพ่อเหรอ เพื่อนบ้านบอกว่าไม่มีเงินยังจะเรียนศิลปะ มีแต่ลูกคนรวยเขาเรียนกัน แม้แต่ครูที่โรงเรียนยังบอกว่า ควรให้ลูกเรียนอะไรที่มีอนาคต บัญชี วิศวะ อะไรที่หางานได้ง่ายหน่อย แต่ฉันเห็นแววตาลูก ทุกครั้งที่เธอวาดรูป ตาเธอเป็นประกาย เธอมีความสุข ฉันถามตัวเองว่า ถ้าฉันบังคับให้เธอเรียนอย่างอื่น เธอจะมีความสุขไหม ฉันตัดสินใจส่งลูกเรียนศิลปะ ค่าเทอมแพงกว่าคณะอื่นหลายเท่า อุปกรณ์วาดรูป สีน้ำมัน ผืนผ้าใบ ทุกอย่างราคาแพง ฉันต้องขับแท็กซี่มากขึ้น จากวันละ 12 ชั่วโมง กลายเป็น 16 ชั่วโมง บางวันฉันนอนในรถแทนที่จะกลับบ้าน เพื่อจะได้ขับต่อเช้าวันรุ่งขึ้นเลย ภรรยาบอกว่า พอเถอะ ร่างกายคุณไหวไหม ฉันบอกว่า ไหว ลูกต้องได้เรียน ธิดารู้ว่าพ่อทำงานหนัก เธอบอกว่าจะหางานพิเศษทำ ฉันบอกว่าไม่ต้อง ลูกตั้งใจเรียนก็พอ พ่อทำได้ 4 ปีผ่านไป ธิดาเรียนจบแต่ปัญหาก็ตามมา หางานยากมาก ไม่มีบริษัทไหนอยากรับศิลปิน ญาติญาติพูดกระแสว่า เห็นไหม บอกแล้วว่าไม่ควรเรียน ธิดาเริ่มท้อ เธอบอกว่าเสียใจที่ทำให้พ่อเหนื่อยเปล่า ฉันบอกเธอว่า ลูก พ่อไม่เคยเสียใจ ลูกยังไม่แพ้หรอก แค่ยังไม่ชนะเท่านั้น ฉันบอกลูกว่าวาดรูปต่อไป อย่าหยุด ใครไม่เห็นค่าไม่เป็นไร แต่ถ้าลูกหยุดนั่นคือการแพ้ ธิดาทำตามที่พ่อบอก เธอวาดรูปทุกวัน เธอโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย บางครั้งก็มีคนชม บางครั้งก็เงียบ เธอไม่ท้อ เธอวาดต่อไป จนวันหนึ่งมีคนส่งข้อความมาหาเธอ บอกว่าชอบผลงานของเธอมาก อยากให้เธอวาดภาพเหมือนให้ เธอรับงานทำจนเสร็จ ลูกค้าพอใจมาก แนะนำต่อให้คนอื่นๆ งานเริ่มเข้ามาเรื่อยๆ จาก 1 ชิ้นเป็น 5 ชิ้น จาก 5 ชิ้นเป็น 20 ชิ้น ลูกสาวฉันเริ่มมีชื่อเสียง แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงคือเมื่อปีที่แล้ว แกลเลอรี่ศิลปะชื่อดังติดต่อมา พวกเขาเห็นผลงานธิดาในโซเชียลมีเดีย พวกเขาเชิญเธอไปจัดนิทรรศการเดี่ยว งานเปิดนิทรรศการ ฉันเดินเข้าไปในแกลเลอรี่ รอบตัวเต็มไปด้วยคนรวย คนมีหน้ามีตา ฉันรู้สึกแปลกแยก แต่ฉันภูมิใจ บนผนังห้องมีภาพวาดชิ้นหนึ่งที่ทำให้ฉันน้ำตาไหล เป็นภาพแท็กซี่สีเขียวเหลืองจอดอยู่ข้างถนน มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถ มองไปยังพระอาทิตย์ตก ข้างภาพเขียนว่า พ่อ ฮีโร่ของฉัน ธิดาเดินมาหาฉัน เธอบอกว่า พ่อ ภาพนี้หนูไม่ขาย หนูวาดให้พ่อ เพราะพ่อคือคนที่ทำให้หนูมีวันนี้ คืนนั้น ภาพวาดชิ้นเอกของลูกสาวฉัน รุ่งอรุณแห่งความหวัง ถูกประมูลขายไปในราคา1,200,000 บาท วันนี้ธิดามีสตูดิโอศิลปะเป็นของตัวเอง เธอเปิดสอนวาดรูปให้เด็กๆ ที่มีความฝัน เธอบอกว่าอยากให้โอกาสเด็กๆ เหมือนที่พ่อให้โอกาสเธอ ญาติญาติที่เคยหัวเราะ วันนี้มาขอให้ลูกฉันสอนหลานๆวาดรูป ฉันไม่ได้รู้สึกสะใจ ฉันแค่ยิ้มและบอกว่า ดีเลย ยิ่งมีคนสนับสนุนเด็กๆ มากยิ่งดี ส่วนฉัน ฉันยังขับแท็กซี่อยู่ ลูกบอกให้หยุด แต่ฉันบอกว่าพ่อรักอาชีพนี้ มันไม่ใช่แค่หาเงิน มันคือชีวิตพ่อ แต่ตอนนี้ฉันขับแค่วันละ 8 ชั่วโมง เพราะอีก 4 ชั่วโมง ฉันไปนั่งดูลูกสาวสอนเด็กๆ วาดรูป ความฝันของลูก บางทีมันอาจดูไม่สมเหตุสมผล แต่หน้าที่ของพ่อแม่ไม่ใช่การตัดปีกลูก แต่คือการเป็นลมใต้ปีกให้ลูกบินได้สูงขึ้น ถ้าวันนี้ลูกคุณมีความฝัน จงสนับสนุนเขา เพราะความเชื่อของพ่อแม่อาจเป็นสิ่งเดียวที่ลูกต้องการ